สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะพ่อดาบเซียนระยองครับผมมีที่เด็ดมาฝากพี่น้องซี่ครับผม ชุดนี้ถือว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะถือว่าเด็ดครับผมเพิ่นโทรมาด่วนๆเลยครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อดาบเซียนระยองครับผมครับเพิ่นย้ำด้วยครับผมว่าอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ อย่าเผลอครับ เอา เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อดาบเซียนระยองกันเลยครับ พ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับผม
ครับสวัสดีก็มาเชียร์คุณพ่อดาบเซียนย่องมือนี่คุณพ่อว่างไหมพี่น้อง
ครับผม ยากหลายบ่พ่อ
ก็บ่มันยากก็พึ่งก็มันก็ธรรมดาแหละพี่น้อง
หาเสียงเด้อ
มันก็ธรรมดา
ครับ
ก็พึ่งว่างพี่น้องพึ่งว่างก็พึ่งมา พึ่งได้มากินข้าวว่านพี่น้อง
ครับ คือว่าตอนนี้โทรมาด่วนๆนี่มีเด็ดเล่นบ่พอบ่นี่
เขา แมนครับแมน
ครับ
เป็น
เด็ดครับผม
หวยซองแสนหวยเลขธรรมที่มาชนกันพี่น้อง
ครับผม ครับ
มาชนกันเลขตัวใดก็ติดตาม เขามากดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ครับ
ทำให้พี่น้อง FC อยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในกลุ่มไลน์ของคุณพ่อดาบเซียนย่อง 630,078 คนก็สิได้ ถือรวยนำกันพี่น้อง
โอ้ครับครับ
ก็ให้เบิ่ง
600,000
เก่ามาเชียร์พี่น้อง
ครับผม
หรือก็บ่เข้าใจก็
ว่าจังได้พอ คลิปนี้
ถ้าผมขายังบ่คักก็เบอร์โทรก็มีก็โทรเอาได้พี่น้อง
ครับ
ครับผมว่างผมก็รับแต่ช่วงนี้หาเสียงอยู่พี่น้อง
ครับผมโทรมาด่วนๆนี่มีหยังมาฝากพี่น้อง FC ครับผม
ก็มี หวยสั่งล็อกซองละแสน หรือเลขธรรมที่ครั้งละ 20,000 บาทพี่น้อง
โอ้ครับผม
บ่แตกบ่ยอมเลยพี่น้องเพราะว่าการันตี9
ครับ
งวด
ครับ
บางมันได้ เสียวๆพี่น้อง
<laughs> เสียวเสียว
มันได้เสียวๆพี่น้อง
ครับผม
เอาจริงๆบ่ได้โม้พี่น้องมันได้เสียวๆคันมันมา05ก็
<laughs> เขตเสียว
มันก็แตกพี่น้องมันมา 06พี่น้อง
ครับผม ครับ
อันนี้คุณพ่อเว้าจากน้ำจากใจจริงเลยพี่น้อง
ครับ
แต่เว้าหยังก็อย่าลืมเลยพี่น้องอย่าลืมเลขตัวเก่าเด้อพี่น้อง
เหล็กตัวเก่าอย่าลืมครับผม
อย่าลืมเนอะเลขตัวเก่าเนิน350เนี่ยอย่าลืมเด้อพี่น้อง
ครับเอาพ่อ งวดนี้มาแล้วครับผมบัดนี้
เอาพี่น้องให้จับตาล่อพี่น้องผู้ใด
ครับผม
เบิ่งคลิปนี้เบิ่งหลายๆคนเลยพี่น้องเพื่อสิได้รวย
ครับผม
คุณพ่อบ่มีหยังมีแต่น้ำใจเอาความรวยมาให้พี่น้อง
ครับ ครับผม
เอาหวยซองละแสนกับหวยเลขทำพิธีมันมาชนกัน
ครับผม
บนในวิ่ง0กับ5
บนวิ่ง0กับ5
จับคู่หางเดียวโคโลพี่น้อง
ครับผม
590
590
มัน หมุน6ประตูเลยพี่น้อง
ครับผม
นั่นคือเลขสั่งล็อกมาชนกับเลขทำพิธี
ครับ
นะครับ ส่วน
590
2ตัวอยู่หันกับให้ตัดเหล็กอยู่วงกันนะพี่น้อง
ครับผม
ตัดเหล็กเพิ่นในเรื่องเก่ามาเชื่อ
59 50 90ครับผม
ครับอยู่แต่ตรงนั้นแหละบนคือบนนะพี่น้อง
บนคือบนครับผม
แม่นพอหวย มันบ่มันหวยไอ้นี่หวยละสั่งล็อกพี่น้อง
ครับผม
ปึ๊บแตกปึ๊บคุณพ่อกัดจ่ายเพิ่น100,000 แต่ว่าเลขถ้าไม่ที่
ครับ
ออกบ่ออกก็ต้องจ่ายเพิ่น20,000อยู่แล้วพี่น้อง
ครับผม
บอกแบบตรงๆ
ตรงตรง
ไป เลขล่างบัดพี่น้อง
ล่างครับผม
ล่างให้วิ่ง8
วิ่งล่าง8ครับผม
แมน แล้วก็จับคู่ให้2หาง68
68
98เน้น98
เน้น98
ทุกอย่างให้กำน้ำเด้อพี่น้องบนคือบนล่างคือล่างเด้อพี่น้อง
บนล่างชัดเจนกลับด้วยครับผม
แม่นบอกตรงๆพี่น้องบนก็ต้องกลับ
ครับ
ล่างก็ต้องกลับ บนตัวใดก็ให้ ก็ไม่เที่ยวเพิ่นบอกพี่น้องให้เพิ่นตัดให้
ครับ
ว่าคุณบอกว่าตัดให้แต่คุณพ่อให้ ได้รับคำสั่งมาแค่3ตัวตรงๆคือ590พี่น้อง
590ครับ
หมุนหกประตูพี่น้องหมุนหกประตูไปเลย
ครับ รวยไปด้วยกันครับผม
ครับด้วยไปด้วยกันพี่น้องก็ เบอร์โทรก็อยู่ใต้ลิงก์ของน้ำเชี่ยแล้วเพิ่นที่ขึ้นให้แล้วพี่น้อง
เบอร์โทรที่พ่อ
ครับผม
099016ครับผม แล้วก็1948ครับ0
หลักฐานกะ ผมส่งไปกับน้ำเชี่ยเด้อผมส่งไปให้เบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อต้นฉบับหนูพ่อ
ต้นฉบับอยู่ตรงนั้นแหละพี่น้อง
โอเคครับผม
นั่นล่ะเอาเพิ่นเบิ่งรถนั่นเด้อความรวย
ความรวย
ไม่ปาดูไทย
ความรวยไม่ปราณีใคร
ครับบอกตรงงวดว่างั้นมันแตกมา2งวดงวดว่างั้นมันขยักพี่น้อง แต่ผมว่า งวดนี้น่าจะบ่พลาดพี่น้อง
ครับผม
น่าจะบ่พลาด มันออกวันหยัง เก่ามาเชื่อ
วันเสาร์พ่อ
ออกวันเสาร์
ครับ
ถ้ามันออกวันเสาร์น่ะ
เตรียมกระเป๋าเลย
อย่าลืมนะพี่น้องกันออกวันเสาร์อย่าลืมเลขล่างสองหางนะอย่าลืมนะพี่น้องบอกตรง
ครับ
ๆวันเสาร์อ่ะเลขประจำวันมันมีอ่ะมันมี8 กับ 6พี่น้องเด่นสุดๆเลย
อืม
ผมบอกตรงๆครับวันเสาร์เลยพี่น้องอาจารย์อยู่ที่อุดรอำเภอเพ็ญครับ
ครับ
เพิ่นให้มาก็บนเลข7ตัว
ครับผม
อันนี้
เอาไว้เบิ้ง
ตรงเลยพี่น้องตรงๆเลยเด้อ
ตรงยังไงเนาะ
ครับตรงเลยผู้ใดก็ให้จดเอาพี่น้องนั่นคืออาจดให้เพิ่นนะเก้ามาเชียร์
ครับผม ครับผม
8 9
8
0
9 0
1 2 5 7
1257
อันนี้เลขเป็นตัวมากครบบนนะพี่น้องเลข3ตัวตรงๆนะครับ
ครับผม
แต่มันแบบเบิ่งๆแล้วมันมาส้นหวยซ่องละแสนเลขทำเป็นพี่น้องมันมาส้นอยู่
โอ้นี่ชนอยู่ครับผม
มันมาส้น3ตัวคนพี่น้องแต่ว่าให้จับตาดีๆข้ามันแตกงวดหน้าอันนี้เลขผู้ใหญ่ใจดีท่านประมูลมา 10,000 บาทพี่น้อง
โอ้ประเมินมา
ประเมินมา 10,000 บาทแต่ว่าแต่มันแตกงวดนี้ท่านบ่เอาได้พี่น้อง
ครับ
ภายใน7ตัวท่านไม่เอาแต่งวดหน้าท่านยังว่าสิ
จังสิเอา
ขอปลากระป๋องกาแฟคุณบอกอ่ะ
ครับผมครับบ่แพงได้กาแฟครับโอเค
บ่แพงนี่พี่น้องแค่นี้พี่น้องก็บ่แพงนี่พี่น้อง
ครับผม
พอเราได้หลักมา
แม่น
หลักมาหลักสิบมาหลักร้อยมาก็ผ่าน
ครับ
ภายในเลขที่ผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ
ครับผม
ท่านบอกว่าท่านตัดเลขดับออกมาเบิดแล้วพี่น้อง
เอานี่แหละครับผม
ท่านบอกว่าตัดเลขดับมาเบิดแล้วท่านบอกว่ามาก็บน7ตัวมี8 9 0 1 2 5 7
ครับ
ผมบอกคำนี้แหละ
สาธุครับผม
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมหวยสั่งล็อกเลขทำพิธีวิ่งบน0กับ5ครับพี่น้องเนาะ590เม็ดเดียวหมุนเอาเพิ่นมาครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัดเลน59 50 90ครับผมส่วนล่างวิ่ง8ตัวเดียว2ตัวล่าง68และ98เน้น98กลับด้วยผู้ใหญ่ใจดีจากทางอุดรเพิ่นฝากมาครับพี่น้องเนาะมาครบบน8901257เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง8901257ครับเอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่17มกราคม69สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ